ສະບາຍດີ LT Vision ลาวเดินหน้ายุทธศาสตร์ 3 สร้าง ขจัดความยากจน รัฐบาลสปป.ลาวเดินหน้ายุทธศาสตร์ 3 สร้างเพื่อบรรเทาความยากจน และทำให้ลาวสามารถหลุดพ้นจากรายชื่อประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดขององค์การสหประชาชาติในปี 2569 ยุทธศาสตร์ 3 สร้างมีเป้าหมายสร้างจังหวัดให้เป็นหน่วยวางยุทธศาสตร์อำเภอต้องเข้มแข็งในทุกด้าน และหมู่บ้านเพื่อเป็นหน่วยพัฒนา เจ้าหน้าที่อาวุโสจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ประชุมร่วมกันที่นครหลวงเวียงจันทน์เพื่อประเมินการเปิดตัวยุทธศาสตร์การสร้างทางการเมืองในระดับรากหญ้า โครงการพัฒนาชนบทและการลดความยากจน และยุทธศาสตร์การกระจายอำนาจระหว่างปี 2559 ถึง 2564 และร่างแผนจนถึงปี 2568 โดยมีท่านทองรุนศรีสุริศเลขาธิการพรรคและประธานประเทศ สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์และผู้นำคนอื่นๆ เข้าร่วมการประชุม ท่านรองประธานประเทศ ดร.บุญทอง จิตมณี ได้กล่าวครับว่ายุทธศาสตร์ 3 สร้าง มุ่งเน้นการพัฒนาระดับรากหญ้า โดยเฉพาะการลดความยากจนในชนบทตามที่ระบุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยุทธศาสตร์นี้ยังช่วยยกระดับการบริหารงานในระดับอำเภออีกด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ รัฐบาลได้ใช้เงิน 248 พันล้านกีบใน 943 โครงการ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน และส่งเสริมการผลิตทางการเกษตรใน 109 หมู่บ้านใน 51 อำเภอ ภายใต้ยุทธศาสตร์ 3 สร้าง ขณะที่กลไกของทุนเพื่อการพัฒนาอำเภอ หรือ District Development Fund ได้ช่วยสร้างขีดความสามารถของหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการบริหารราชการและให้บริการดีขึ้น โดยทุนสนับสนุนการลงทุนโครงการต่างๆ ได้ดำเนินการใน 53 อำเภอจาก 148 อำเภอของประเทศ สิ่งที่ได้เรียนรู้และความสำเร็จ ได้รับจากกระบวนการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่น กลไกนี้เปิดโอกาสให้พันธมิตรด้านการพัฒนาทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในระดับภูมิภาค ยุทธศาสตร์ 3 สร้างได้ผ่านการลงมติของสภาแห่งชาติในสมัยการประชุมที่ 9 แนวคิดของยุทธศาสตร์ 3 สร้างคือ การกระจายความรับผิดชอบ มีการมอบอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจน และมีประโยชน์ต่อหน่วยงานท้องถิ่นอย่างเหมาะสม แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี